ผมเห็นเป็นหินที่ นำมาก่อเป็นกำแพงนะครับผม เฮ้ย โอ้ ตรงนี้หรือเปล่านะครับที่เป็นถ้ำพระ โอ้โห ขนลุกเลยนะครับ เนี่ยครับผม โอ้ สวัสดีครับผมอ่านคนหลงป่านะครับผมวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่นะครับอำเภอเต่างอยนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับผมน่าจะอยู่ที่ตำบลจันเพนนะครับก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับผมไปสำรวจนะครับเป็นที่พักสงฆ์ร้างแห่งหนึ่งนะครับผมซึ่งนะครับ จุดนี้นะครับมีชาวบ้านบอกผมมานะครับว่าเมื่อก่อนนะครับมีพระท่านมาจำพรรษาอยู่ที่นี่แล้วก็สร้างเป็นแบบรูปปั้นพระนะครับผมเกือบจะสร้างวัดเลยนะครับแต่ตอนนี้พระท่านไม่อยู่แล้วนะครับผมก็เป็นที่พักสงฆ์ร้างนะเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับว่าจะเป็นยังไงไปกันเลยครับผม คือเส้นทางนี้นะผมที่ ดูเหมือนแบบจะสะอาดนะครับผมก็คือเป็นเส้นทางหาเห็ดของชาวบ้านนะครับ คือเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนาะนะครับเห็ดละโงกออกเยอะมากนะครับ ด้านบนนะครับผมจะเป็นสวนหินแล้วนะครับน่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับก็พอเริ่มเดินขึ้นเขามานะครับหินรูปก็จะมีรูปร่างที่แปลกหูแปลกตาขึ้นมานะครับ แหม นี่นะครับ ด้านบนเหมือนกำแพงหินเลยนะครับ หินก้อนนี้เป็นเพิงเลยนะ โอ้สวยงามนะครับ เหมือนคนเอามาวางไว้เลยนะครับ โอ้ ลวดลายของหินก็สวยเนาะ นะมีเป็นสีเหลืองด้วยนะครับ เป็นลวดลาย เหมือนการกัดเซาะของน้ำเลยนะครับ โอ้ ฝั่งนี้นะครับ สวยมากนะครับฝั่งนี้ โห ซอกแคบมากเลยครับ ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นได้ไหมนะ ครับ โอ้ ก็ ตรงนี้มีน้ำหยดด้วยนะครับ นี่ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์นะครับจุดนี้ โอ้ฝั่งนี้ <laughs> นะครับเป็นทางขึ้นนะ เดินมาอีกนิดนึงก็จะเป็นทางขึ้นนะครับ โอ้ โห ฝั่งนี้นะครับโอ้โหหินก้อนนี้ น่าจะเริ่มเห็นนะครับร่องรอยนะการอยู่อาศัยแล้วนะครับ นี่ครับ คือจะมีการนะครับเอาหิน มากองไว้น่าจะเป็นฉากกั้นนะครับผมเห็นไหม เฮ้ย เหมือนหินจะหล่นลงไปเลยนะครับผมตรงนี้นะ คือหินเขาจะเฉียงลงไปอย่างนี้นะครับ กำลังเดินผ่านประตูไปนะครับผม จุดนี้น่าจะเป็นทางเดินขึ้นหรือเปล่า ฝั่งนี้โอ้ โห คือพอผ่านนะครับประตูมา ก็จะเจอแบบนี้เลยครับ ตรงนี้ก็เป็นเพิงหินเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีการนะครับนำหินขึ้นมาเรียงนะครับคล้ายๆจะเป็น รั้วเนาะ นะครับหินก้อนนี้ก็ใหญ่นะ โอ้โห นะครับก็เนี่ยครับมีการนะครับนำหินเนาะ มาบังนะครับผมมาทำคล้ายๆเป็นรั้วเป็นกำแพงขึ้นนะครับ จุดนี้ก็สามารถมาหลบฝนพักอาศัยได้นะครับ อันนี้จะเป็นเสื่อโอ้โห อันนี้เป็นเสื่อเก่านะครับผมไม่แน่ใจว่ากี่ปีแล้วนะครับคือเปื่อยไปแล้วนะครับ ขนาดเชือกยังเปื่อยเลยครับนี่ น่าจะหลายปีหลายสิบปีนะครับ เป็นเหมือนทางเดินไปเรื่อยๆเลยนะ หลังจากที่ขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็ จะเจอนะครับหินเห็นไหมเป็นก้อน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  เต็มไปหมดเลยนะครับ แนวฝั่งนี้โอ้โห เหมือนเกล็ดงูเลยนะครับ นี่ค่อนข้างรูปทรงค่อนข้างแปลกนะครับผมหินแต่ละก้อนเนาะ เห็นไหม นี่ครับโอ้โห ลักษณะหินโซนนี้นะครับผมแปลกหูแปลกตามากนะครับ เหมือนเขาสร้างไว้เลยนะครับเห็นไหม นี่ครับฝั่งนี้ยิ่งใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวไปชมใกล้ๆนะครับ โอ้โห รูปร่างแปลกหูแปลกตานะครับ เห็นไหม ผมเดินขึ้นมาโซนนี้นะครับ ลักษณะเหมือนเมืองแบบโบราณเลยนะครับผมเหมือนผมหลุดมาอีกที่หนึ่งเลยนะครับ คือมันแปลกหูแปลกตามากนะครับหินแต่ละก้อนเนาะ โอ้ จุดนี้นะครับผม โอ้โหดูหินก้อนนี้เนาะ คือฐานจะเล็กๆเองนะครับแล้วก็ข้างบนจะใหญ่มากเลยเนาะ ด้านล่างนะครับมีการก่อกองไฟนะครับ น่าจะเป็นชาวบ้านหรือนายพรานนะครับผมที่มาหาของป่าเนาะ มาก่อกองไฟตรงนี้น่าจะใหม่ๆนะครับ ก็ตอนนี้ผมยังหานะครับถ้ำพระไม่เจอเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหน โอ้ เฮ้ย หินก้อนนี้ทำไมสวยจังเลยนะ แล้วก็แปลกหูแปลกตามากๆเลยนะครับ สังเกตดู เห็นไหม คือเหมือนเป็นแท่นขึ้นมาแล้วก็จะมีนะครับหินวางไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็ตัวหินด้านล่างเห็นไหมเป็นสีชมพูด้วยนะครับ แบบว่า แปลกนะหินก้อนนี้ นี่ แล้วก็มีหินด้านบนวางทับไว้เฉยๆนะ ตอนนี้ผมน่าจะขึ้นมานะครับ บนจุดสูงสุดของเขาลูกนี้นะครับ ด้านบน เป็นลานหินกว้างมากครับ โอ้โห ก็คือเป็นสามารถ เป็นจุดชมวิวได้เลยนะครับเนี่ย ครับจุดนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่สวยงามนะครับ โอ้ผมเดินขึ้นมาสูงมากนะครับ ผมว่าถ้ำนะครับ น่าจะอยู่โซนด้านล่างนะครับ เห็นไหม นะครับ ผมไปขึ้นนะครับ ฝั่งด้านหลังนู้นนะครับ ผมมันขึ้นง่ายนะ แต่พอผมเดินมาฝั่งนี้นะครับ เป็นหน้าผาชันลงไปนะครับผมเดี๋ยวผมต้องเดินอ้อมไปทางเดิมนะครับ แล้วก็จะลงไปลองสำรวจดูด้านล่างนะครับเผื่อ ข้างล่างมีถ้ำใหญ่นะครับ เพราะตรงอย่างนี้ครับ คือเป็นลานหิน สุดนู่นเลยนะครับ ไกลมากนะครับ ก็วันนี้นะครับผมถือว่าอากาศดีมากนะผมแดดไม่ออกนะครับ แต่ก็รู้สึกแบบอบอ้าวนะ ผมว่าพรุ่งนี้มะรืนฝนน่าจะตกแน่นอนเลยนะครับ นะผมเดินมาเจอจุดนี้นะครับ ถือว่าสวยงามเลยนะครับ ผมชอบมากเลยนะ คือต้นไม้ต้นไม่ใหญ่นะครับผม ต้นเล็กๆเนาะแล้วก็รูปทรงแปลกๆนะครับ เดี๋ยวผม พักผ่อนอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า ก็เดินเขามาเหนื่อยนะครับผม นะครับ ก็หลังจากที่นอนพักผ่อนนะครับ ผมก็เดินทางตามหาที่พักสงร้างกันต่อนะครับ ยังไม่เจอเลยนะครับผม ก็เมื่อกี้นะครับ ผมเดินขึ้นไปตรงจุดนี้นะผมเดี๋ยวผมจะลองเลาะด้านข้างไปนะครับผม เพราะว่าฝั่งนี้นะผมเห็นเป็นหน้าผานะครับ ตรงนี้ก็ โอ้โห ถือว่าลึกลับนะครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นถ้ำเข้าไป เลยนะครับผม ใช่ไหม โอม ก็เป็นถ้ำเล็กๆนะครับผมเป็นน่าจะเป็นทางไหลของน้ำนะครับ ผมไม่สามารถเข้าไปได้นะ นี่ครับ เป็นทางแคบๆลงไปนะครับ ก็พอลงมาด้านล่างนะครับผม ก็บรรยากาศเปลี่ยนไปเลยนะครับ เห็นไหม โอ้โห โซนหินตรงนี้นะครับเป็น ด้านบนมีรูด้วยนะครับฝั่งด้านบนนะเมื่อกี้นะผมน่าจะไปยืนอยู่ตรงจุดนั้นนะครับผม โอ้โห ตอนนี้มองผ่านๆนะครับผมนึกว่าเป็นรอยวาดอะไรนะครับแต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นรอยหิน ที่หลุดออกนะครับ ตรงนี้มีเหมือนเป็นโพรงเข้าไปนะครับ น่าจะเป็นทางไหลของน้ำนะครับ ไม่สามารถมุดเข้าไปได้นะ เฮ้ย ฝั่งนี้น่าจะถึงแล้วครับ ผมเห็นเป็นหินที่ นำมาก่อเป็นกำแพงนะครับผม เฮ้ย โอ้ ตรงนี้หรือเปล่านะครับที่เป็นถ้ำพระ นะครับลักษณะก็จะเอาหินนะครับมาก่อเป็นกำแพงเลยนะครับ โอ้โห คือหินแต่ละก้อนนะครับ ก็มีทั้งก้อนใหญ่ก้อนเล็กเนาะแต่ถ้าก้อนใหญ่นี่คือมันหนักมากเลยนะครับเขา ต้องมีน่าจะต้องมีหลายคนนะครับผมช่วยกันนะ โอ้โห นะครับคือเขาเอาหินมาจากไหนไม่รู้นะ กองสูงเลยนะครับ นี่เฮ้ย ตรงนี้นะครับเหมือนเป็นรูลงไปเลยนะ นี่ครับ เฮ้ย เป็นลักษณะเป็นรูนะครับผมแล้วก็ด้านฝั่งนู้นเป็นโพรงเข้าไปนะ เหมือนที่เก็บซ่อนอะไรเลยนะครับ เห็นไหมนี่ครับ โอ้โห ถือว่าเป็นหลุมลึกเลยนะครับ โอ้ นะครับ ก็เป็นหลุมลึกเลยนะ แต่ไม่เข้าใจนะครับผมว่าทำไม ผนังมันเป็นสีดำเนาะ เห็นไหมครับฝั่งนี้ ผนังมันจะเป็นคราบสีดำๆนะครับ แล้วก็มีรูเล็กรูใหญ่เต็มเลยนะครับ เฮ้ย เห็นชาวบ้านนะครับบอกว่า มีนะครับรูปปั้นพระด้วยนะแต่ผมยังไม่เห็นเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่จุดนี้ไหมแต่น่าจะนะครับ ในบริเวณนี้แหละเนาะน่าจะมาถูกที่แล้วครับ ตรงนี้เป็น กองไฟนะครับผมว่าน่าจะชาวบ้านนะครับมาก่อกองไฟแถวนี้นะครับเพราะว่ากองไฟยังใหม่ๆอยู่เลยนะ ก็เป็นที่พักอาศัยได้เลยนะครับ ด้านบนเนาะสามารถหลบแดดหลบฝนได้เลยนะครับ อันนี้ผมมองมาตอนแรกผมนึกว่างูนะครับที่จริงไม่ใช่นะอันนี้จะเป็นนะครับยางในของรถนะครับ เขาน่าจะมัดช้อนหาเห็ดเผาะแน่นอนเลยครับเนี่ย นะครับก็ลักษณะนะครับผมถ้ำนี้ก็ ถือว่า ใหญ่พอสมควรครับกว้างน่าจะประมาณ3เมตรนะครับผมยาวประมาณ 7-8 เมตรนะครับผม ก็เป็นที่หลบแดดหลบฝนได้ดีเลยนะครับผมคือแถวบ้านผมนะครับเขาเรียกเพิงหินแบบนี้นะครับเป็นถ้ำเนาะนะคนภาคอีสานจะเรียกว่าเป็นถ้ำนะครับ นี่ครับ โอ้โห ก็จุดนี้เนาะเหมาะ มา นอนพักแรมนะครับ <laughs> นะ สวยงามครับผม ก็คือกองหินพวกนี้นะครับน่าจะเป็นนะครับจิตศรัทธาของชาวบ้านแน่นอนเลยเนาะ นะครับเพราะว่ามันเยอะมากแล้วก็มีทั้งก้อนใหญ่ก้อนเล็กนะครับชาวบ้านน่าจะมาช่วยกันเก็บ มาช่วยกันเรียงเนาะ สุดยอดนะครับ ถัดมานะครับผมจากจุดนี้นะครับ นี่ครับก็จะเป็นแนวหินนะครับที่วางเรียงกันไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนี้ น่าจะโอ้ อันนี้ก็เป็นหลืบเข้าไปนะครับแล้วจะมีโพรงโอ้โหนะครับมี1 2 3 4 5 6 7 8โพรงเลยนะครับเห็นไหม ตรงนี้น่าจะเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่านะผมชาวบ้านน่าจะทำการนะครับอูดเนาะอูดก็คือจุดไฟเผานะครับให้สัตว์ป่าออกมาตรงรูไหนสักแห่งแน่นอนนะครับเห็นไหม นะครับเพราะว่าสังเกตดูนะครับคนอันเนี้ยไอมากระบกนะครับ พวกบางนะครับผมพวกกระแตพวกกระรอกนะครับเนี่ยจะนำมาซ่อนไว้น่าจะเป็นที่อยู่ของสัตว์เนาะ ครับตรงนี้ก็ถือว่าลึกลับนะครับสังเกตดูเฟิร์นนะครับ แต่จุดนี้แห้งแล้งเนาะน้ำน่าจะไม่ได้ไหลมานะครับผมเห็นไหมเลยยังไม่ค่อยเขียวนะครับ โอ้โหแต่สวยงามนะ ครับโซนนี้ยังดูสมบูรณ์นะผมจะเห็นได้ยินเสียงสัตว์ป่าเนาะ โอ้โห ตรงนี้จะเป็นเพิงเลยนะครับ อ๋อตรงนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะ ทุบเอาหินตรงนี้หรือเปล่านะ นี่ครับก็คือร่องรอยเหมือน หินโดนทุบนะครับ นี่เห็นไหม หินจะเป็นชั้นเป็นชั้นโดนทุบออกไปนะครับ น่าจะนำหินนี่แหละนะครับไปวางเรียงอยู่ตรงจุดฝั่งนู้นที่เห็นเมื่อกี้นะครับ สำรวจเรื่อยๆเนาะเหมือนเมืองโบราณเลยนะครับผม ว่าผมเห็นถ้ำที่พระท่านอยู่แล้วนะครับ โอ้โห จุดนี้นะครับ สังเกตดูนะครับผมตรงโพรงหินเห็นไหม โอ้โห ขนลุกเลยนะครับ เนี่ยครับผม โอ้ ครับพระท่านเก็บพระพุทธรูปไว้นะผมก็เป็นพระพุทธรูปสมัยใหม่เนาะ โอ้โห กี่องค์ครับเยอะมากเลยนะครับ โอ้ย ครับแล้วก็ยังมีฝั่งนี้อีกนะครับ นี่ โอ้โห เนี่ยผม จุดนี้พระพุทธรูปก็เยอะเหมือนกันนะครับ โอ้ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าพระท่าน นำมาไว้จุดนี้ทำไมนะครับผม แต่เยอะมากเลยนะครับ คือผมเห็นมาแต่ไกลนะครับผมโอ้โห แต่จุดนี้นะครับคาดว่านะน่าจะ คล้ายๆเป็นเมืองโบราณหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะ ครับลองสังเกตดูนะครับ ตรงนี้เหมือนเป็นตาเลยนะครับ เห็นไหมตรงนี้เหมือนเป็นหน้าคนเลยนะ เฮ้ย นะผมแล้วก็ตรงตาที่เป็นโพรงสองโพรงน่ะจะมีพระพุทธรูปอยู่นะครับ โอ้แปลกมากผมเพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็เป็นโพรงเหมือนกันนะครับ แต่ไม่มีพระพุทธรูปอยู่นะครับ นี่เห็นไหม นะครับตรงจุดด้านล่างนะครับที่ว่าพบถ้ำที่เป็นที่เขาเอาหินมาเรียงกั้นไว้นะครับผมพอเดินผ่านมาฝั่งนี้ นะครับก็ถ้าเป็นสมัยก่อนนะผมลักษณะแบบนี้นะผมเคยเห็นอยู่ตรง ถ้ำแห่งหนึ่งนะครับ พระท่านจะนำพระไม้ที่แกะสลักนะครับผมขึ้นมาวางไว้แบบนี้เยอะมากเลยนะครับแต่จุดนี้นะครับจะเป็นพระสมัยใหม่นะครับผมก็คือ นะครับ โอ้โห เยอะมากนะครับ ลักษณะเนาะเหมือนเป็นตานะครับสองตานะครับจ้องมองอะไรสักอย่างเลยนะครับ ลองดูนะเหมือนหน้าคนเลยนะครับ หันมองมาทางฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นวิวของเขาอีกลูกนึงนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวผมจะลองเดินสำรวจไปโซนนี้รอบๆนะครับว่าจะเจอจุดที่น่าสนใจอีกไหมนะครับ โอ้โห ถ้ามาตอนกลางคืนนี้โอ้โหผมว่าผมไม่กล้าเข้าใกล้แน่นอนครับ คือหินตรงนี้นะครับเป็นเหลี่ยมและเรียบมากนะครับเห็นไหมเหมือนมีอะไรมาตัดเลยนะครับนี่ครับเห็นไหม แต่เป็นก้อนใหญ่นะครับ โอ้โห ไม่แน่ใจว่าแตกเองตามธรรมชาติหรือว่ามีคนตัดนะครับเห็นไหม เป็นเหลี่ยมแบบเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ ฝั่งนู้นนะครับผมเจอเป็นเหมือน เพิงหินนะครับ โอ้ จุดนี้น่าสนใจนะครับ สังเกตผนังหินนะครับผม เป็นสีอีกสีหนึ่งเนาะ แล้วก็ด้านข้างเป็นอีกสีหนึ่งนะครับคือจุดที่เป็นสีเหลืองๆส้มๆนี้เป็น น่าจะไม่โดนแดดไม่โดนฝนเลยนะครับ โอ้โห เหมือนคล้ายๆผนังที่แบบ เขาเอาไว้เขียนภาพเลยนะครับ จุดนี้น่าจะมีชาวบ้านมาพักแรมนะครับเห็นไหม มีจุดก่อกองไฟนะครับ เฮ้ย อันนี้ คือเห็ดอะไรนะ โอ้เห็ดขาวหรือเปล่านะเห็ดดินหรือเปล่านะครับ ดอกใหญ่มากเลยเนาะอันนี้กินได้นะครับถ้ามีแมลงกินนี้คือเรากินได้ แต่มันแก่แล้วนะครับผมน่าจะไม่ได้เก็บไปนะ คือตอนนี้ผมยังหารูปปั้นพระไม่เจอเลยนะครับ เพราะว่าชาวบ้านนะครับ บอกไว้ว่าจะมีรูปปั้นพระอยู่ด้วยนะครับ หรือผมอาจจะฟังผิดว่า มีพระพุทธรูปอยู่หรือเปล่านะครับ ชาวบ้านอาจจะหมายความว่า พระพุทธรูปองค์เล็กๆที่เห็นเยอะๆนั้นหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะลองสำรวจรอบๆดูนะครับ ว่าจะเจอ รูปปั้นพระองค์ใหญ่ไหมนะครับ ผมเดินมาเจอจุดนี้ครับ จุดนี้ก็สวยงามนะครับ สังเกตหินด้านบนนะครับ เหมือนจะหล่นลงมาเลยนะครับ แต่ยังไม่หล่นนะครับ ก็หลังจากที่ผมนะครับเดินนะครับ รอบบริเวณโซนนี้แล้วนะครับ ผมก็ไม่เจอนะครับ รูปปั้นพระนะครับ องค์ใหญ่เนาะจะเจอแต่พระพุทธรูปองค์เล็กนะครับ ผมที่อยู่ในซอกหินนะครับ แล้วก็จะเจอน่าจะเป็นถ้ำที่พระท่านมาจำพรรษาอยู่นะครับ เพราะว่ามีการสร้างก้อนหินขึ้นมา บังลมบังอากาศไว้นะครับผมคลิปนี้จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้บรรยากาศเริ่มมืดแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ผมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะผมอย่าลืมนะครับ ไปกดติดตามนะครับ ในเพจผมให้หน่อยนะ เพจ aunคนหลงป่านะผม ก็จะมีประมาณนี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ